โอ้ยมาพี่น้อง
กินได้ไหมครับ
แซ่บแซ่บจวดจวดอีกแล้วค่ะรุ่นนี้ตำบ่เผ็ดเด้อนะตำบ่เผ็ด เผ็ดหลายกว่านี้อีก คนละแผนกแบ่งแผนกกันอันนี้แผนก
เอาคือบ่นำปลาแดกมานำเนาะ
ลอยหางล้างหอย
เอาอะไรพ่อแซ่บบ่
ล้างหอยค่ะล้างหอยอันนี้นี่นี่น้ำปลาแดกนี่ก็มีอะ น้ำปลาแดกนี่ก็มีอะ
น้ำแดงนี่เปิ้ลมาแซ่บเนี่ย
แซ่
เอา
เหรอไป
บอยู่แซ่บอยู่แต่ว่าหั่นมันบ่กล้าใส่หลายมันกะบ่
ว่า
ย่านกะบ่
ถูก
กะบ่ถูกบ่
ถือติ
โอ้จะตำพกแรกร้องบ้างมันก็ของพวกไปแล้วของเจ้าก็ยังจะแซ่บก็แบบนั้นแซ่บ
แม่นสูตรติ สูตรสูตร สูตรคนละสูตรติ
ของพวกไปบ่แซ่บก็เป็นยังดอกเนาะเนาะ
ชิมมึงดู แม่มาว่านี่
โอ้คือเจ้าของบ่กินแท้ยายนะ
อะไรก็อีก
ลอยหางลอยหาง
จาง
หอยหวานหอยหวานค่ะหอยหวาน
ขอยานมันบ่บ่บ่
เอา
เขาให้น้ำปลาแดงแบบว่าไม่ต้องผสมน้ำปลาแบบใส่หลายเลยเป็น
จวดใส่นี่บ่
แม่น
น้ำเลยใช่ไหมคะแม่เนาะมันก็จะจางมันปะ
เดี๋ยว
สามขวดร้อยหกสิบนะจ๊ะ
อันนี้ย่างปลาหมึกค่ะย่างปลาหมึก
ถือขวดเท่าไหร่ล่ะ
ย่างปลาหมึกค่ะ
ถือขวดเท่าไหร่วะ
ปลาหมึกโตบักใหญ่
ร้อยหกสิบบาท
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เออถือขวดเท่าไหร่
ปลาหมึกโตบักใหญ่
สามขวด
สี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองห้าห้า ห้าสิบห้าบาท
หกห้าสามสิบ
โอ้ย
หกสิบห้าบาทเหรอ
ข้างล่างตำๆมันไป
ลวกค่ะลวกลวกหอยลวกหอย ลวกหอยลวกหอยฮะมาสั่งมาค่ะ
ใส่ว่าแซ่บ
ลวกหอยลวกหอยหอยหวานหอยหวาน
ใส่จาน
บ่ละบ่
เอาเท
ใส่จานของแท้
เทติ
แซ่บอยู่ดิล่ะน้ำปลาแดงน่ะ
แซ่บอยู่บ่ได้ว่ามันบ่
โอ้
เออเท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 โอ้
แซ่บ ข่อยบ่ได้ว่ามันบ่แซ่บ
ย เอ้
แค่ว่ากะกลัว
ย
ใส่เทียเดียวเบิดโพด
กะไม่ถูกเฉยๆจ้า
ใส่เทียเดียวโหลด
เออมันได้เยอะใส่รถ
อันนั้นได้บ่เนี่ย ไม่รู้
เอาบัดเอาคนมันตัวเลนตัวเลน
หาหมอหอยขอตัวตรงนี้นึงอยู่
บักอันนั้นน่าสิได้
โอ้ยโคกนี้ไม่เผ็ดโคกนี้ไม่เผ็ดใส่สองจานติ
ใครคะไปลงหรือยังอ๋ออยู่ใน
สองจาน ใส่สองจาน
มันก็จาน
บัดนี้สิจวดโคกเผ็ดได้บัดนี้ ยันมันสุกโพดพี่น้องเอามันแล่ค่ะบัดแล่แล่แล่
ม่วงมันใส่เยอะหน่อย สิ้นสิ้นเมื่อ
มันจะเอา
เอาค่ะ
น้อยก้อนน้อย
กรีดกรีดเอาไปย่างไหมค่ะ
มันก้อนน้อยอยู่
มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ
เข่าเลยนะ
เขาละติ เอาพริก
หินลูกลังเพิ่นงามอยู่ได้ยายนอน
เออดินแบบนี้มันงามอยู่น่ะมันมันใส่ยาก
งามงวดน่ะ งวดนี้งามข่อยว่าเป็นตะปูต้นไม้งามจังซั่น งามอยู่ดิ
แบ่งหน้าที่กัน
ทำอยู่นะ
อันนี้ก็มือตำมือตำก็ตำอย่างเดียวบัดนี้
พลันแบบ
นี่ตำ สูตรใหม่อีกเด้อค่ะพี่น้องสูตรใส่ขิงอีกค่ะ
อยากแบบนี้
แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดจวดจวด เผ็ดถึงขิงเผ็ดถึงบักพริกบัดน่ะพี่น้องเอ้ย
มาเนี่ย
เออตัวนี้ไหมปาด
มามี
ปาดพี่น้อง แต่แซ่บเพิ่น
หลานลุงพรชื่อว่าเอลิน
ว้าวที่ตะลิ้นอ่ะพวกเจ้า
<laughs> อิตาลินอิตาลินกับลินติ
อันนี้มันต้องน้ำนิดนึง
เพราะมันหลายมันก็เลยบ่ได้คน
อืมใกล้สิได้ละ มันหลาย
ให้มันเดือดจากนั้นก็เพราะว่ามันมันหลายแล้วเต็มหม้ออย่างอยู่มัน
ใส่ขิงเลยใส่ตะไคร้พร้อมบ่เนี่ยพี่น้องสูตรนี้สูตรแซ่บ
ว่าที่ทำสูตรทิ้งบ่เนี่ย
สูตรขิง
สูตรมันบ่ยัก
สูตรขิง
เมื่อนั้นท้องเสียซื้อ
หั่นแล้วก็มาย่างใหม่ค่ะพี่น้อง โอ้ยหั่นใหม่
ทั้งหันทั้งกิน
บ่ปรุงบ่หยังบ่
บ่จะสิปรุงหยัง
สดสด
จะมากินกับแก้วสดดิ
สดสดเลย บักเขืออีกพี่น้องบักเขือค่ะบักเขือ เสร็จแล้วบัดนี้ใส่บักฮุ่งลงไปค่ะ
ไปได้ไปได้
นาวจวดลงไปเลยค่ะ ของนัวบัดนี้พี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
พอปะ
สุดแต่ใจแล้วสุดแต่ใจแล้ว
<laughs> บ่พอ สุดแต่ใจจะไขว่คว้าซั่นเอ้ามาแม่นติติแม่นอยู่ติ
อืมกรอกใส่แล้วบ่ บ่บ่ใส่ เอาไว้นี่เด้อมองสิกินเยอะ
แม่นบ่น้อแม่นบ่น้อ
เพราะบอกม่วง
สูตรนี้บ่ต้องใส่ผงชูรสหลายก็แซ่บแล้วน้ำปลาร้านี่ก็แซ่บแล้วค่ะฮ้วยห่าบอกว่าทันไหนขาคำ <laughs> ว่าแล้วว่าอันนั้นใส่หยอกบัดนี้จวด จวดลงไปค่ะ ปลากระดีปลากระดี
พอแล้วบ่เออ
ปลากระดี ตามไปด้วยผักบุ้งค่ะ เอ้ยบัดนี้พี่น้องมาบัดนี้จวดจวดแซ่บแซ่บบัดนี้
ลืมข้าวปุ้นอีกละ
เริ่มข้าวปุ้น
พี่อ้วนบ่กินดอกมันบ้างตำห้องน่ะตำห้อง
เออพี่น้อง
กินอยู่ตัวบ่ใส่
แซ่บแซ่บ ยังบ่แล้วยังบ่แล้วใส่ข้าวปุ้นอีกค่ะใส่ข้าวปุ้นอีก
เนี่ยสีแล้วดิ
เอาพี่ให้นารินอะไร
จวดจวดบัดนี้ค่ะคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะไปแล้วค่ะ